หนุ่มเสกคนใต้นิ สวัสดีครับ มาพบกันลาวครับ กับหนุ่มเสกคนใต้นี้ และเรื่องสมุนไพรและเรื่องต้นไม้เป็นยากันครับ ก็วันนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับ พอเรื่องราวของ สมุนไพรมาบอกกล่าวเพื่อนๆวันนี้พวกเอา ต้นขี้เหล็กครับ มาบอกเรื่องสรรพคุณ บอกถึงปริมาณการ กินนะครับ ก็ต้นขี้เหล็กนะครับ ก็เรียกกันได้ชื่อนะครับ ทั้งขี้เหล็กบ้านขี้เหล็กหลวงขี้เหล็กแก่นครับ ก็อีกหลายๆชื่อตามท้องถิ่นเขาเรียกกันนะครับ ส่วนที่ใช้เป็นยานะครับ ก็คือพวกดอก ราก ลำต้น กิ่งครับ เปลือกต้นแก่นแล้วก็ฟัก ไม่แก่ก็ได้ได้ง่ายๆครับทุกส่วน ของต้นขี้เหล็กครับ เรื่องสรรพคุณนะครับ ถ้าดอกครับ ดอกขี้เหล็ก จะรักษาโรคเส้นประสาทนะครับ นอนไม่หลับ รักษาหืด รักษาโรค โลหิตพิการ รักษารังแคแล้วก็ขับพยาธิ รากครับ รากขี้เหล็กครับ รักษาคายเกี่ยวโรครักษาโรคเหน็บชา แล้วก็แก้ฟกช้ำได้ลาวนะครับ ส่วนต้นแล้วก็กิ่งนะครับ เขาว่าเป็นยาระบาย รักษาโรคผิวหนัง ช่วยในการแก้โรคนิ่วครับ ก็เปลือกต้นนะครับ เปลือกต้นขี้เหล็กครับ ช่วยรักษาโรคริดสีดวง โรคหิดครับ แก้กระษัยแล้วก็เป็นใจเป็นยาระบาย แก่นนะครับ แก่นขี้เหล็ก จะช่วยในการรักษาโรคเบาหวาน รักษาโรคหนองใน ใช้เป็นยาระบายเหมือนกันนะครับ ใบขี้เหล็กครับช่วยรักษาโรคบิด โรคเบาหวาน แก้ร้อนในครับ แล้วก็ช่วยในการรักษาอาการนอนไม่หลับ ก็คลิปนี้นะครับ เพิ่นจะมาบอกเล่าเก้าสิบเรื่องวิธีการกิน ปริมาณการใช้ ใบขี้เหล็กเพื่อไปแก้อาการนอนไม่หลับ แก้อาการท้องผูก เป็นยาระบายยาถ่ายครับ เรามาดูวิธีการใช้แล้วก็ปริมาณของการกินเพื่ออาการนอนไม่หลับ การกังวล เบื่ออาหารครับ ก็จะใบแห้งครับหนักประมาณสามสิบกรัมนะครับ หรือว่าใบสดก็ได้ครับก็หนักห้าสิบกรัมนะครับ ก็ต้มเอาน้ำมากินก่อนนอนนะครับ หรือว่าเราจะใช้ใบอ่อน ต้องเป็นยาดองครับ พาไปดองเหล้า ใช้เหล้าขาวครับ พอท่วมยานะครับก็ใช้ไว้สักเจ็ดวัน แต่ว่าต้อง ไปค้นทุกวันนะครับ ไปกวนทุกวันเพื่อให้น้ำยาสม่ำเสมอครับ จะค่อยเอามากรองเอากากออกครับ จะได้น้ำยา ดองเหล้าขี้เหล็กครับ ก็มากินครั้งละหนึ่งถึงสองช้อนชานะครับ ก็ก่อนนอนนะครับ ก็ช่วยแก้ อาการ นอนไม่หลับได้นะครับ ก็วิธีการกินวิธีการใช้ เพื่อไปแก้อาการท้องผูกเป็นยาระบายนะครับเป็นยาท้ายนะครับ ก็ใช้ใบขี้เหล็กอ่อนนะครับซอสลงสักกับมือนะครับเอามาต้มน้ำกินนะครับ น้ำหนึ่งลิตรถึงลิตรครึ่งนะครับ เอามากินตอนเช้านะครับก่อนอาหารสิบห้านาที ก็ช่วยบรรเทาในการ อาการท้องผูกเป็นยาระบายได้ครับ ก็คลิปนี้นะครับเอาเรื่องราวของต้นขี้เหล็ก มาบอกและก็สิบ ถึงสรรพคุณ ว่ามีอะไรกี่อย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากบอกเพื่อนๆนะครับย้ำเสมอนะครับว่า ก่อนที่ว่าจะกินยาสมุนไพรอะไรนะครับ แล้วก็ควรศึกษา เกี่ยวกับวิธีการกินวิธีการจ่ายให้ถูกต้องด้วยนะครับ หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามหนุ่มเสกคนใต้นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ติดตามชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ